สี่ร้านข้าวขาหมูโคตรดีแนะนำโดยพรุ่งนี้ค่อยลด by กันย์ ว้าว หนังนุ่มเปื่อยละลายเนื้อก็นุ่มนุ่มเปื่อยเลยร้านเนี่ยแต่ก่อนนะฮะเขาใช้ชื่อว่าข้าวขาหมูสองชั่วโมงเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาขายหมดภายในเวลาสองชั่วโมง ว้าว อืม เต้าหู้ อือหืออันนี้คือ
อันนี้คือพ่อบิ๊กเบิ้ม
จานละแปดสิบเดี๋ยวก่อนนะ
การเสิร์ฟลูกค้าเลยไม่ได้แบบว่าออก YouTube แล้วมาทำสับเยอะนี่จานนี้เสิร์ฟ
มาเริ่มที่ตัวหนังก่อนเลยดีไหม รสชาติแม่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมาเลยใน อันนี้คือเปื่อยแบบนุ่มเป็นเยลลี่เลยนะ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับกันหัวเด็ก Channel นะครับตอนนี้เวลานี้นะครับ หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับโอ้โหตื่นมาทำไมตั้งแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวขนาดนี้ไปทำงานหรือเปล่าก็ไม่นะครับคนอย่างเรานี้ตื่นเช้าขนาดนี้มีอยู่เรื่องเดียวครับไปหาของกินไปหาของกินด้วยความที่วันนี้นะครับจะพาไปรีวิวร้านอาหารนะครับทั้งหมดสี่ร้านด้วยกันซึ่งหนึ่งในร้านนั้นเนี่ยเป็นร้านที่ต้องบอกว่าไม่เกินแปดโมงเช้าเขาก็ขายหมดนะผมก็เลยต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่เช้าตอนนี้นะครับเพื่อที่จะไปกินให้ทันนะครับวันนี้จะพามารีวิวสี่ร้านข้าวขาหมูโคตรดีแนะนำโดยพรุ่งนี้ค่อยลด by กันย์จะมีร้านไหนบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมโอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มไปร้านแรกกันนะฮะก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะผมเคยลงรีวิวไว้ว่าจริงๆแล้วไอ้ข้าวขาหมูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายในตัวมันเหมือนกันนะบางคนชอบขาหมูเค็มนำบางคนชอบหวานนำบางคนชอบกลมกล่อมนะครับเค็มหวานเสมอกันบางคนชอบสามเกลอโดดเด่นบางคนชอบซีอิ๊วโดดเด่นบางคนชอบให้มีกลิ่นของเครื่องพะโล้ยาจีนโดดเด่นต้องบอกว่าสี่ร้านที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสี่ร้านที่ผมชอบกินนะฮะผมรู้สึกว่ากินแล้วเฮ้ยอร่อยแล้วก็มี character ค่อนข้างแตกต่างกันทั้งสี่ร้านเลยนะฮะเดี๋ยวผมกำลังรีบขับรถไปไม่งั้นเดี๋ยวร้านแรกเขาจะขายหมดซะก่อนนะครับผมอยู่บริเวณวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับแล้วก็เดินเข้ามาในซอยนะฮะถนนยี่สิบสองกรกฎาคมซอยหนึ่งและนี่ก็คือหนึ่งร้านนะครับที่เป็นต้นต่อที่ทำให้ผมต้องตื่นเช้าตั้งแต่วันนี้คือถนนซอยเนี่ยเป็นซอยที่ปกติรถวิ่งได้นะแต่เหมือนกับชุมชนคนที่อยู่ในหมู่บ้านในซอยเนี่ยฮะตอนเช้าเขาจะปิดถนนเพื่อตักบาตรทำบุญกันนะครับก็เลยเอารถเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นการจอดรถนะครับผมก็จะจอดบริเวณวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะตอน เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงขายหมดนะฮะถึงแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับสวัสดีครับอ่านี่ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวขาหมูนายอุ๊ พลับพลาไชยนะครับ ก่อนหน้านี้ฮะจะมากินร้านขายหมดแล้วตอนแปดโมงนะครับรุ่นเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงขายหมดแล้วรุ่นพี่ผมก็เลยซื้อกลับมาฝากให้แล้วกินแล้วชอบมากเลยก็เลยต้องขออนุญาตนะครับมาอุดหนุนถึงร้านนะครับเป็นขาหมูเกาเหลา ก็คือตามสั่งนะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าแกงจืดถ้วยละยี่สิบ ยังมีคากิคาจักไส้อะไรพวกนี้เหลือไหมครับ
ไส้หมดแล้วค่ะจัดหมดแล้วเหลือแต่กีบเนื้อหนังไข่
ไส้หมดแล้วจักหมดแล้วเหลือกี่เนื้อหนังไข่นี่เพิ่งเจ็ดโมงตรงเองนะครับถ้าอย่างนั้นผมเอาเป็นเกาเหลา นะครับหกสิบบาทเอาเนื้อหนังไข่แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งทั้งหมดแปดสิบบาทมาดูกันหน้าตาเป็นยังไง อ่าอย่างนี้คือราดข้าวห้าสิบนะครับ
จ้าถ้าใส่ไข่ก็หกสิบ
ใส่ไข่หกสิบนี่อันนี้นะครับคือ
ราคาแล้วแต่ลูกค้าระบุค่ะ
คากิ ที่ตักเอาไว้ที่ต้มเอาไว้นะครับผักดองที่นี่นะฮะเขาจะคล้ายๆกานาฉ่ายนะครับแต่ว่าเขาจะผัดกับน้ำตัวน้ำขาหมูนะจะไม่ได้ใส่พวกน้ำมันงาพวกอะไรพวกนี้ลงไปนะครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
เริ่มต้นก็ใส่ถุงหกสิบขึ้นไปหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็ราดข้าวธรรมดาห้าสิบใส่ไข่หกสิบ แล้วก็มีไส้มีไข่ก็เจ็ดสิบแปดสิบค่ะ
ก็มาครบแล้วนะครับนี่อันนี้คือเกาเหลานะครับหกสิบเพิ่มไข่อีกสิบบาทนะก็ปริมาณถือว่าเยอะเลยมีข้าวอีกหนึ่งนะครับ นี่ดูดูให้ดูความน่ากินคุณดูความเยลลี่ เห็นป่ะเห็นป่ะ ที่เนี่ยเขาจะเป็นประเภทที่น้ำเขาจะไม่ได้เป็นน้ำแดงนะครับน้ำเขาจะใสแต่ว่าสีจะเข้ม ว้าว อืม ดีเหมือนเดิมหนังนุ่มเปื่อยละลายเนื้อก็นุ่มนุ่มเปื่อยเลยเนี่ยผักเนี่ยมันจะคล้ายๆนี่นะครับคล้ายๆกับที่เขาเรียกว่ากานาฉ่ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำกระบวนการนั้นนะฮะแต่คล้ายๆกัน ไม่ได้เปื่อยมากมีความกรุบๆเคี้ยวๆหน่อย ชิมน้ำพะโล้ให้ดู น้ำพะโล้ที่เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบนะมันมีความคล้ายๆกับขาหมูต้มเค็มนะฮะคือกลิ่นแรกที่ได้นะครับคือเป็นกลิ่นของซีอิ๊วเค็มนำไม่หวานมีพริกน้ำส้มนะครับแบบนี้นะแต่ที่เนี่ยแปลกดีนะฮะมากินที่ร้านเขาจะมีน้ำปลาพริกให้ด้วยนี่เห็นป่ะเห็นป่ะสั่งไข่ต้มมาลองด้วยนี่ไข่ต้มจะไม่ได้เป็นยางมะตูมนะครับจะเป็นไข่เป็ดต้มแบบสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อ่า โทษนะครับขอสั่งแกงจืดได้ไหมครับ กินไปเรื่อยๆชักอยากได้แกงจืดเอามากินคู่กัน แกงจืดที่นี่หกวันหกอย่างนะครับวันนี้เป็นเกี่ยมชัย ข้าวที่เนี่ยจะ สไตล์แบบ เม็ดหั่นแล้วก็ร่วนแล้วก็แห้งซะหน่อยนะฮะแต่ก็โอเคครับเพราะว่ายังไงเรากินราดน้ำอยู่แล้วนะ เนี่ย มาถึงแล้วจ้าเกียมชายมาถ้วยแบบอย่างงี้ อย่างงี้ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอ่านี่มีกระดูกหมูประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะครับอ่ะมาชิมซุปกัน เป็นเกียมฉ่ายที่รสจะไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับออกนวลๆนะฮะมีความเค็มหอมพริกไทย กระดูกหมู อร่อย ดีเลย Happy Meal แล้วกันมื้อนี้ร้อยเดียวนะฮะ จบไปแล้วนะครับเกลี้ยงนะฮะไม่เหลือสำหรับร้านแรกของเรานะครับที่ทำให้ผมต้องตื่นเช้าวันนี้นะครับข้าวขาหมูนายอุ๊ พลับพลาไชยบริเวณวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมจุดเด่นของเขานะครับคือขาหมูที่เป็นน้ำใสไม่ใช่น้ำแดงนะครับสีเข้มรสชาติออกซีอิ๊วนำนะครับรสชาติคล้ายๆกับขาหมูต้มเค็มไม่หวานตัวเนื้อนุ่มนะฮะเปื่อยแล้วก็ตัวหนังฉ่ำละลายข้าวนะครับร่วนแห้งหักนิดนึงนะครับตามสไตล์ร้านข้าวขาหมูโบราณแล้วก็ตัวแกงจืดนะครับแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองวันนี้นะครับผมสั่งเป็นเกาเหลาขาหมูหกสิบนะฮะไข่สิบบาทข้าวสิบบาทแล้วก็แกงจืดรวมกันทั้งหมดร้อยเดียว Happy Meal มื้อเช้านะครับแต่ว่าถ้าสั่งเป็นราดข้าวเนี่ยเริ่มต้นที่ห้าสิบนะสำหรับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่ตีห้าจนกว่าจะขายหมดแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยผมมาเนี่ยประมาณเจ็ดโมงครึ่งเกือบแปดโมงเนี่ยขายหมดแล้วประมาณนี้แล้วกันการจอดรถสามารถจอดได้บริเวณถนนรอบๆนะครับถ้าเต็มก็ไปจอดวัดคณิกาผลแล้วเดินมาใกล้นิดเดียวนะครับมีค่าบริการนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าแล้วร้านต่อไปกันจะพาไปร้านไหนเอาตรงๆปะแค่ร้านแรกเนี่ยก็อันตรายมากเลยนะเพราะว่าร้านแรกเราก็อร่อยจนเผลอกินหมดจานเลยจริงๆเราควรจะอย่างน้อยก็เหลือข้าวไว้สักหน่อยแต่นี่คือกินเกลี้ยงไม่เหลือแถมยังซื้อกลับมาอีกต่างหากนะฮะยังต้องไปอีกสามร้านเนาะไม่เป็นไรครับเคยมียูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับที่ สวยๆหน่อยนะฮะใส่แว่นนะครับชื่อช่องของเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วยคำว่าเกียร์ลงท้ายด้วยคำว่าแซบนะฮะเขาบอกว่าขาหมูเนี่ยคือคอลลาเจนกินได้ไม่อ้วนแล้วบำรุงผิวด้วยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้นินทาไม่ได้นินทาใครนะครับเชื่อพี่นะรักนะจุ๊บจุ๊บโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงย่านที่สองที่เราจะมารีวิวกันแล้วตอนนี้กันอยู่บริเวณถนนบางรักนะครับร้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านขาหมูที่อดีตเคยใช้ชื่อว่าขาหมูสองชั่วโมงเพราะว่าเขาขายหมดภายในเวลาสองชั่วโมงเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ขายดีมากๆนะครับก็อยู่ย่านบางรักนะครับการจอดรถการจอดรถที่ห้างโรบินสันบางรักนะครับก็จอดฟรีหนึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงถัดไปยี่สิบบาทจากโรบินสันบางรักนะครับเราข้ามถนนมาแล้วเราเดินเลียบทางฟุตบาทมาเรื่อยๆนะครับมาทางซ้ายมือนะก็คือเลียบมาทางสวนกับรถวิ่งจนกระทั่งเจอร้านโจ๊กปริ้นบางรักนะครับแต่ว่าเราไม่ได้กินโจ๊กปริ้นนะมันอยู่ซอยข้างโจ๊กปริ้นนี่ อันนี้คือโจ๊กปริ้น ซอยนี้ เราเดินเข้าไป อ่าพอเดินเข้ามาเห็นไหมครับเรามาถึงแล้วกับร้าน ขาหมูเทวดาบางรักนะครับร้านเนี่ยแต่ก่อนนะฮะเขาใช้ชื่อว่าข้าวขาหมูสองชั่วโมงเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาขายหมดภายในเวลาสองชั่วโมงนะครับจนกระทั่งมีดาราท่านหนึ่งนะฮะชื่อคุณโอวรุตนะครับเขามากินแล้วเขาบอกว่าโอ้โหอร่อยระดับขาหมูเทวดาเลยเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าร้านขาหมูสองชั่วโมงก็เปลี่ยนกลายเป็นขาหมูเทวดาของคุณโอวรุตนั่นเองนะฮะนี่ประวัติของร้านนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาขายโดยกูตุ่นเป็นน้องชายของเจ๊เพนนะครับก็สองชั่วโมงขายหมดเมนูรายการขาหมูเขาจะมีเป็นแบบนี้นะครับอ่ะขาหมูเป็นจานนะครับสองร้อยแปดสิบอันนี้คือแล้วแต่จะสั่งเลยนะฮะก็คือเราสามารถออเดอร์ตามชอบได้หรือจะเป็นราดข้าวก็ได้ถ้าเป็นราดข้าวเป็นคากิเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทตัวไข่ต้มของที่เนี่ยสามารถสั่งได้ทั้งเป็นแบบสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยางมะตูมทีเด็ดที่ห้ามพลาดในฐานะที่เรามาให้เชลชวนชิมร้านนี้ด้วยนะฮะเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเต้าหู้ที่นี่งานดีมากนะครับในส่วนของพริกกระเทียมก็มีให้ไม่อั้นนะฮะแต่กระเทียมจะเป็นกระเทียมจีนนะเป็นกระเทียมจีนที่ปอกเปลือกให้แล้วเดี๋ยวเราสั่งเป็นเกาเหลานะฮะแล้วก็สั่งข้าวแล้วก็สั่งไข่ต้มยางมะตูมมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มาแล้วนะครับนี่เนื้อหนังไข่ใส่เต้าหู้ร้อยบาทนะครับอือหือมา น้ำที่เนี่ยจริงๆผมเคยกินแล้วนะน้ำของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง complex นะฮะมีทั้งกลิ่นของซีอิ๊วมีกลิ่นของสามเกลอแล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นพะโล้นะครับ character จะเค็มหวาน balance นะฮะแล้วก็น้ำของเขาเนี่ยจะมีความน้ำแดงหน่อยๆนะฮะคือมีความหนืดมากกว่าร้านแรกที่เราไปกันนะฮะก็ยังไม่ถึงขั้นกับที่เรียกได้ว่าเป็นน้ำแดงนะครับแต่ก็ถือว่ามีความหนืดเล็กน้อยนะครับหนังก่อนเลยไหมนี่คอลลาเจนฮะล้วนๆเลย ว้าว อืมเค็มหวานหอมนัวเข้มข้นไข่ของที่นี่อย่างที่บอกครับเลือกได้ว่าจะเอาเป็นยางมะตูมหรือว่าจะเอาเป็นแบบสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้รอบนี้ผมเลือกเป็นยางมะตูมนะ จริงๆอ่ะผมชอบคาจากร้านนี้นะครับแต่ว่าเราจะรีวิวเป็นพวกข้าวขาหมูปกตินะเพื่อให้มันแฟร์กับทุกร้านแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาร้านเนี่ยผมอยากให้คุณลองคาจักนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือนี่เลย เต้าหู้ เต้าหู้ซึมแบบซึมน้ำราดของเขาเต็มที่เลย ผมจะบอกว่าพริกน้ำส้มที่เนี่ยอลังการมากนะคุณดูดิเนี่ยเห็นปะ อลังการแบบ มาจัดเต็มมากทั้งพริกทั้งกระเทียมนะครับคือถ้ากลัวเลี่ยนเนี่ยคุณราดน้ำส้มตัดนะไม่มีเลี่ยนเลย ในส่วนของข้าวนะครับก็จะเป็นข้าวสไตล์ทั่วๆไปนะฮะก็คือเม็ดหักบ้างแข็งบ้างอะไรบ้างแต่ผมว่ามันก็ปกติของร้านข้าวขาหมูนะอ่ะเต้าหู้อีกคำ ผักกาดดอง เปรี้ยวชัดนะครับรสชาติเปรี้ยวเขาจะชัดเจนมากนะครับเรียกได้ว่ากินแล้วมันตัดเลี่ยน จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับขาหมูเทวดาบางรักนะครับร้านขาหมูเทวดาบางรักเปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มยกเว้นวันจันทร์ที่จะปิดหกโมงเย็นนะครับถ้าคุณจะมาที่นี่ก็แนะนำให้จอดรถที่ห้างโรบินสันแล้วก็เดินมานะครับประมาณร้อยสองประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่าบริการจอดรถนะครับชั่วโมงแรกฟรีชั่วโมงถัดไปยี่สิบบาทนะครับจุดเด่นของที่นี่นะครับเอาเรื่องของน้ำราดก่อนเลยจะมีความ complexity ก็คือเค็มหวานนะครับมีกลิ่นของซีอิ๊วมาก่อนตามด้วยกลิ่นสามเกลอนะฮะมีความแบบกระเทียมพริกไทยแล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นพะโล้จะค่อนข้างเข้มข้นส่วนของตัวเนื้อหมูเนี่ยก็เปื่อยนุ่มฉ่ำแล้วก็หนังก็ยุ่ยอร่อยนะครับผมเรียกได้ว่าทุกอย่างค่อนข้างโอเค overall คือดีตัวผักดองก็มีรสเปรี้ยวสดชื่นมีกระเทียมจีนแบบนี้นะฮะให้กินนะครับตับรสตลอดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีน้ำชาให้บริการด้วยนี่ผมชอบมากอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านที่สามจะพาไปที่ร้านไหนครับมาถึงร้านที่สามกันแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะก่อนทางขึ้นสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับก็จังหวัดนนทบุรีนะครับร้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านที่ผมกินตั้งแต่สมัยยังเรียนเลยนะฮะคือเจ้าของดั้งเดิมเนี่ยเขาเปิดอยู่ที่ท่าน้ำนนท์แล้วลูกชายแยกออกมาเปิดร้านของตัวเองที่นี่นะครับร้านนี้ก็คือร้านนี้ครับข้าวขาหมูชาญเทคนิค พรีเมียม by โจนะฮะอันนี้ก็เขาบอกนะครับว่าจอดรถจอดเรือจอดเครื่องบินด้านหลังได้เลยนะครับ พูดเหมือนหน้าตาอย่างนี้จะมีเครื่องบินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนนะครับร้านนี้เพิ่งได้เชลชวนชิมไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากครับ โทษนะครับ
ครับผม
อันนี้คือ
อันนี้คือพ่อบิ๊กเบิ้ม
จานละแปดสิบเดี๋ยวก่อนนะขอโทษนะฮะ
ปฏิบัติ
อันนี้คือข้าวขาหมูจานเปลแต่ว่าปริมาณข้าวปกติ
ใช่ ใช่
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอเค
จานจานใหญ่ใส่เท่าเดิม
จานใหญ่ใส่เท่าเดิมนะฮะอันนี้คือขาหมูพ่อบิ๊กเบิ้มจานละแปดสิบอ่ะผมให้ดูชัดๆนะ โอเค ก็คือเป็นจานเปลนั่นเอง
อันนี้การเสิร์ฟลูกค้าเลยไม่ได้แบบว่าออก YouTube แล้วแบบมาทำสับเยอะนี่จานนี้เสิร์ฟลูกค้าจริง
โอเคได้ต้องบอกว่าผมรู้จักกับคุณโจ้นะครับมา
ร้อยกว่าปีแล้ว
มาร้อยกว่าปีแล้วเดี๋ยวยังไม่เกิด
เอาเหรอ
เกือบยี่สิบปีเนาะเกือบยี่สิบปีนะฮะ
เออใช่ใช่ เอามันยี่สิบปี
ตั้งแต่ กินที่ร้านแรกที่สาขาท่าน้ำนนท์นะฮะปัจจุบันก็เรียกได้ว่าคุณโจ้ก็มาทำเองคือร้านเนี่ยแต่ก่อนนะฮะข้าวขาหมูชาญเทคนิคเนี่ยเจ้าของร้านนะครับก็คือคุณพ่อนะฮะของคุณโจ้เนี่ยเขาเปิดร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปไปมาเนี่ยคือเจลังภรรยาของเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาต้มขาหมูขายหน้าร้านไปมาขายหมูขายดีกว่านะฮะก็เลยเลิกซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มาขายขาหมู คนนี้ครับ หม่อมหลวงพาสันสวัสดิวัฒน์นะฮะพี่อิงของเรานั่นเองนะครับได้เขียนลงคอลัมน์นะครับมติชนปิ่นเทาปิ่นโตแถวเล็กนะครับแล้วก็มีทางพี่วัดด้วยนะครับพี่วัดก็ได้แนะนำนะครับรายการตลาดสดสนามเป้าให้มาถ่ายที่ร้านนี้นะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วคุณโจ้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ของผมที่มหาวิทยาลัยผมก็เลยต้องมาช่วยเขามาช่วยเขาเสิร์ฟนะฮะแล้วคือวันนั้นผมจำได้ว่าหน้าเมือกทั้งวันเลยนะฮะคือแบบชิบหาย <laughs> ชิบหายมากนะฮะก็จะบอกพี่โจ้เสมอว่าผมไม่ขออะไรมากพี่วันนั้นที่ผมช่วยพี่นะฮะพี่ก็แค่ให้ผมกินขาหมูฟรีตลอดชีวิตก็พอ นะฮะแต่ที่ล้อเล่นนะครับสุดท้ายผมมาหัวจ่ายเงินกินนะเมื่อกี้นี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีขาหมูบิ๊กเบิ้มแล้วก็พ่อบิ๊กเบิ้มนะที่พี่โจ้โชว์เมื่อกี้เป็นพ่อบิ๊กเบิ้มแปดสิบบาทนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะก็สองคนกินได้เลยถ้าเป็นผู้ชายก็หนึ่งจานไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกอารวมขาหมูเนื้อหนังคากิไส้หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบนะฮะแล้วแต่สั่งนะครับข้าวเปล่าสิบบาทนะครับไข่ต้มสิบบาทแล้วก็ผักดองยี่สิบห้าแต่ว่าในจานเนี่ยเขาจะมีผักดองให้อยู่แล้วนะต้มของเขาเนี่ยก็เด็ดมากมันจะมีต้มที่เป็นเกี๊ยมฉ่ายนะครับผักกาดดองแล้วก็จะมีต้มที่เป็นมะระนะครับแต่ว่าผมจะมีสูตรประจำของผมก็คือเอามาผสมกันนะก็เดี๋ยวสั่งเป็นเนื้อหนังไส้นะครับหนึ่งร้อยสิบบาทข้าวสวยหนึ่งแล้วก็ต้มผสมหนึ่งนะครับมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไง เนื้อหนังไส้นะครับรวมกันนะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้มผสมนะครับมาเป็นชามอย่างนี้เลยนะครับจะมีทั้งไส้มีทั้งมะระมีทั้งตัวเกี๊ยมฉ่ายผักกาดดองนะฮะแล้วก็มีกระดูกหมูตุ๋นนะครับจะอยู่ที่หกสิบบาทนะครับไข่ต้มยางมะตูมต้องบอกว่าไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยเป็น character ที่ผมชอบมากๆสิบบาทข้าวสิบบาทอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบนะคือที่นี่เขามีกระเทียมไทยให้ซึ่งไอตัวกระเทียมไทยเนี่ยถ้าปอกเปลือกเนี่ยมันจะดำง่ายนะฮะอันนี้เราก็เข้าใจเขานะตัวน้ำของที่นี่นะฮะจะเป็นน้ำแบบจ่องนะครับก็คือน้ำใสนะครับแต่ว่าสีจะเข้มข้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของรสชาติ คือต้องบอกว่าถ้าอย่างร้านแรกเค็มนะครับร้านที่สองเนี่ยอ่ะจะเค็มหวานนะครับร้านเนี่ยจะค่อนข้าง balance จะเค็มหวานประมาณเดียวกัน กลิ่นนะครับต้องบอกว่าที่เนี่ยจะค่อนข้างมีพะโล้ชัดพอสมควรนะครับคือยังมีกลิ่นของซีอิ๊วอยู่นะครับแล้วก็สามเกลอแต่ว่าพะโล้เนี่ยของเขาเนี่ยจะค่อนข้างออกนะครับ มาเริ่มที่ตัวหนังก่อนเลยดีไหม ในบรรดาทุกร้านนะผมพูดเลยว่าร้านเนี่ย น้ำพะโล้ ซึมเข้าเนื้อและหนังมากที่สุดนะครับคือมันมีความแบบกัดไปคือรสชาติแม่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมาเลยในเนื้อแล้วก็หนัง เนื้อเนี่ยครับถ้าสังเกตดูนะจะเห็นได้ว่าที่เนี่ยนะครับเขาจะต้มจนกระทั่งเปื่อยยุ่ยเลยบดทีก็คือแบบ เนี่ยเห็นไหม อีกนิดนึงก็คือเป็นเนื้อเปื่อยแล้วอะนะฮะ ข้าวที่นี่เป็นข้าวหอมมะลิ ต้องบอกว่าสาขาแรกของเขาเนี่ยสมัยผมไปกินนะรุ่นคุณพ่อเขาเนี่ยก็คือเป็นข้าวแข็งๆนะครับจนกระทั่งพี่โจ้เขามาเปิดของตัวเองเขาปรึกษาผมว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันอร่อยขึ้นได้ก็ใช้ข้าวหอมมะลิปีเก่าหน่อยนะฮะให้มันมีความแบบอ่ายังมีความนุ่มสักนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ร่วนแห้งฝาดปากมากนะครับซึ่งถ้าใช้ข้าวหอมมะลิปีใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็นยางเยอะๆนึกออกปะมันจะกลายเป็นหนึบเกินไปไส้ ไส้ที่นี่จะลอกออกค่อนข้างสะอาดสะอาดมาก ผักดองของที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดเพราะว่าเป็นผักดองที่เอาไปผัดกับตัวน้ำมันหมูที่ทำการเคี่ยวพะโล้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของผักดองจะมีความเข้มข้นในตัว มีความเปรี้ยว ขมจากมะระหน่อยๆตัวไส้ที่ใส่มานะฮะก็ล้างจนสะอาดแบบนี้เลย กระดูกหมูก็ตุ๋นมาเปื่อยนุ่มครับ ที่ห้ามพลาดถ้ามาร้านนี้ไข่ต้มของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นไข่ต้มที่ต้มได้แบบงานประณีตมากเนี่ยดูสิดูสิดูสิยังเป็นวุ้นๆอยู่เลยอ่ะคือข้างในอ่ะเป็นวุ้นแบบเหลวนะฮะส่วนตัวไข่ขาวเนี่ยก็สุกกำลังดีนะ อืม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับร้านที่สามนะครับชาญเทคนิค พรีเมียม by โจ้นะครับร้านเนี่ยจะเค็มหวานกลมกล่อม balance แต่ว่าเข้มข้นนะครับแล้วก็น้ำเขาจะจ๋องนะฮะแต่ว่าไม่ได้ว่ารสชาติจืดแต่อย่างใดในเรื่องของกลิ่นนะฮะกลิ่นพะโล้จะค่อนข้างชัดนะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้สามร้านนะมันสามสไตล์เลยนะฮะมีความอร่อยที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามนะครับในบรรดาทุกร้านสี่ร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่ตัวขาหมูมีรสชาติซึมเข้าไปมากที่สุดนะฮะสำหรับร้านชาญเทคนิค พรีเมียม by โจ้นะครับจะเปิดให้บริการเวลา เจ็ดโมงนะครับจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งแต่บางทีเนี่ยประมาณ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงก็ขายหมดแล้วนะครับจะหยุดทุกวันพุธนะฮะการจอดรถจะสามารถจอดได้ริมถนนนะครับก่อนขึ้นสะพานมหาเจตนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีที่จอดนะครับจอดรถจอดเรือจอดอะไรได้หมดเลยนะฮะถ้าคุณเอาเรือมาจอดได้ขาหมูเกาเหลาเนื้อหนังไส้นะครับหนึ่ง ร้อยสิบ บาทนะครับไข่ไก่สิบนะครับข้าวหอมมะลินะครับสิบแล้วก็สุดท้ายเลยคือต้มผสมหกสิบ บาทนะครับประมาณนี้ร้านสุดท้ายนี้จะเป็นขาหมูรสหวานนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านสุดท้ายจะเป็นร้านไหนนะครับแล้วเราก็มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วนะครับฝนตกด้วยนิดนึงร้านสุดท้ายของเรานะครับที่เราจะมากินวันนี้จะอยู่ที่ซอยอุดมสุขนะโอเคนะฮะขับรถ เรียกได้ว่าข้ามจังหวัด <laughs> ไปที่นนทบุรีแล้วก็กลับมาที่อุดมสุขนะครับอุดมสุขนี่คืออีกนิดนึงก็จะสมุทรปราการอยู่แล้วนะร้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านที่มีกิมมิคไม่เหมือนร้านไหนเลยนะครับเรามาถึงกันแล้วนี่อยู่ด้านหน้า ปากซอยอุดมสุขยี่สิบห้านะครับนี่ครับราชาเกาเหลาเนื้อตุ๋นรสเด็ด คนอาจจะงงว่าเฮ้ยคุณรีวิวข้าวขาหมูไม่ใช่หรอทำไมมาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่มีขาหมูเสิร์ฟและทำขาหมูได้อร่อยมากโอเคตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุขซอยยี่สิบห้าแล้วนะครับต้องบอกว่าร้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมเขาไม่ใช่ดั้งเดิมหรอกเขาก็คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะแต่ว่าด้วยความที่มีลูกค้าบางคนที่ไม่กินเนื้อมาร้านเขาค่อนข้างเยอะเขาก็เลยพัฒนาเมนูขาหมูขึ้นมาแล้วขาหมูของร้านเนี่ยจะไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับในส่วนของราคานะฮะข้าวขาหมูที่นี่จะเริ่มต้นหกสิบพิเศษเจ็ดสิบเมนูไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือตัวบะหมี่ขาหมูที่เป็น signature ของที่นี่ขาหมูของที่นี่เขาจะใช้น้ำมะตูมในการเคี่ยวนะครับแล้วมันจะทำให้ได้ความหวานที่แบบหวานอร่อยกลมกล่อมก็รอบนี้ผมจะสั่งเป็นเกาเหลานะฮะเกาเหลาขาหมูจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเริ่มต้นนะครับแล้วก็สั่งข้าวสวยมาหนึ่ง ผมสั่งเป็นเกาเหลานะครับเจ็ดสิบบาทนี่ผมให้ดูความเยลลี่ของหนัง ดูสิ อันนี้คือเปื่อยแบบนุ่มเป็นเยลลี่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมแค่เอาขึ้นมาก็นะหลุดลงไปเลยจะเป็นขาหมูที่หวานแต่ไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวานน้ำตาลอ่ะมันหวานอะไรรู้ไหมคุณมันหวานน้ำมะตูมคุณนี่ เขาจะมีความเป็นน้ำแดงพอสมควรนะครับอ่ะชิมก่อน เป็นน้ำข้น นะฮะแบบเนี้ยผมเรียกว่าน้ำข้นเพราะว่ามันเป็นน้ำแดงนะครับหวานนวลอร่อย มีกระเทียมไทยให้ด้วย ที่นี่เขาจะมีถั่วให้ด้วยนะครับเป็นสไตล์ขาหมูต้มถั่วด้วยนะนะถั่วที่สอง นี่เนื้อ จะเห็นได้ว่าเนื้อเขาสีจะไม่เข้มด้วยความที่เขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว เนื้อเปื่อยเปื่อยแบบเปื่อยนุ่มเลยเปื่อยยุ่ย บางคนไม่ชอบขาหมูรสหวานใช่ป่ะอยากให้ลองเปิดใจมากินที่นี่สำหรับผมแล้วที่นี่คือขาหมูรสหวานที่อร่อยที่สุดมันหอมอ่ะมันหอมน้ำมันหอมน้ำมะตูมอ่ะ อ่าอีกคำ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข ยี่สิบห้า ที่ขาหมูอร่อยเด็ดไม่แพ้กันขอสรุปเลยแล้วกันนะเกี่ยวกับรสชาติของร้านนี้นะต้องบอกว่าเป็นขาหมูประเภทน้ำข้นนะครับคือน้ำเป็นน้ำแดงนะฮะสีอ่อนหวานนำแต่เป็นความหวานที่อร่อยมากไม่ใช้ซีอิ๊วเพื่อทำให้ขึ้นสีนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสเค็มมาจากอะไรเดี๋ยวว่าจะลองถามเขาดูอร่อยอ่ะกินเพลินกินได้ทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ารู้สึกหวานไปก็ตัดน้ำส้มลงไปหน่อยเมนู signature ของนี่คือบะหมี่ขาหมูผมย้ำอีกทีเป็นบะหมี่เปาะนะครับแล้วก็ราดขาหมูลงไปสำหรับร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข ยี่สิบห้า นะครับเปิดให้บริการ แปดโมงจนถึง ห้าทุ่มทุกวันนะครับการจอดรถสามารถจอดได้ริมถนนตามวันและเวลาที่กำหนดนะครับก็ประมาณนี้วันนี้สั่งเป็นเกาเหลาขาหมูนะครับเนื้อหนัง เจ็ดสิบ บาทแล้วก็ข้าวสวย สิบ บาทเป็น แปดสิบ บาทถ้วนนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ครบแล้วนะครับสี่ร้านสี่สไตล์ข้าวขาหมูโคตรดีแนะนำโดยพรุ่งนี้ค่อยลด by กันครับ มาสรุปกันเลยดีไหมอ่ะเริ่มต้นที่ร้านแรกก่อนนะครับข้าวขาหมูนายอุ๊พลับพลาไชยนะฮะ character น้ำนะครับใสจ๋องแต่ว่าสีเข้มรสเค็มนำหอมซีอิ๊วเป็นหลักนะครับตัวหมูหนังเปื่อยเนื้อนุ่มนะครับอันนี้คือ character ของนายอุเลยสไตล์ของนายอุเนี่ยผมนิยามว่ามันคือขาหมูต้มเค็มแบบโบราณร้านที่สองนะครับขาหมูเทวดาบางรักนะครับสไตล์ของน้ำข้นหนืดนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดข้นหนืดมากนะสีกลางๆรสชาติจะเค็มนำหวานตามกลิ่นนะครับจะเป็นซีอิ๊วตามด้วยสามเกลอแล้วก็มีพะโล้ตบท้ายรสชาติเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนายอุจะรสเข้มกว่าตัวหนังของเขาเปื่อยเนื้อนุ่มเหมือนกันนะครับแทบไม่ต่างจากนายอุเท่าไหร่นะฮะร้านที่สามนะครับชาญเทคนิค พรีเมียม by โจ character ของน้ำนะครับใสจ๋องสีเข้มรสชาติของน้ำจะเป็นเค็มหวาน balance นะครับกลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างพะโล้ชัดนะครับผมพะโล้ก่อนนะฮะแล้วค่อยเป็นกลิ่นของพวกซีอิ๊วพวกสามเกลออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพะโล้เนี่ยจะมาก่อนเลยกลมกล่อมแต่เข้มข้นนะครับเพราะมันหวานเค็มประมาณเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมีความเข้มข้นอยู่เนื้อ เปื่อยยุ่ยนะครับหนังนุ่มละลายตัวซอสเนี่ยมันเข้าเนื้อมากที่สุดเพราะว่าเขาต้มค่อนข้างเปื่อยที่สุดนะถ้าเทียบกับสองร้านก่อนหน้านี้นะครับและก็ราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข ยี่สิบห้า ร้านนี้ต้องบอกว่า character เขาไม่เหมือนใครเลยนะฮะเอาเรื่องของน้ำก่อนนะครับน้ำเนี่ยเป็นน้ำข้นหนืดแต่สีอ่อนหวานนำค่อยมีเค็มมาตบนิดนึงสีเนี่ยเขาเกิดจากเอาน้ำมะตูมเคี่ยวนะครับ reduce นะฮะใน หม้อนะครับผมพร้อมกับขาหมูจนกระทั่งมันเริ่มงวดแล้วหลังจากนั้นค่อยปรุงรสด้วยพวกซีอิ๊วขาวหรืออะไรพวกนี้คือจะไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำในการแต่งสีเลยหวานนะครับแต่หวานอร่อยมากๆประมาณนี้นะครับผมสรุปให้แล้วสี่ร้านสี่สไตล์นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องถามนะครับว่าร้านไหนอร่อยที่สุดต้องบอกว่าทุกร้านมีความอร่อยในแบบของตัวเองและผมคัดมาให้แล้วสี่แบบสี่สไตล์สี่ character ไม่ซ้ำกันคุณชอบแบบไหนคุณไปกินตามนั้นครับผมหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เรา Tomorrow Channel หรือพรุ่งนี้ค่อยลด by กันครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะขอตัวไปออกกำลังกายแล้วครับเพราะผมไม่ไหวแบบไม่ไหวแล้วนะฮะไปแล้วออกกำลังกายก่อนบ๊ายบาย